Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอ๋โยก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เจ้ายุงจะได้ออกจากเซิร์ฟเราไป เพราะงั้นแอดซีก็ต้องมาเลือกมาชั่งใจอีกแล้วว่าวันนี้แอดซีจะเอายุงหรือเอาโกดี แต่ก่อนอื่นก็แอดไม่ได้ลงคลิปเลยประมาณอีกสองวันแล้วก็อากาศมันค่อนข้างเย็นทุกคน ใครที่ติดตามแอดก็น่าจะรู้ว่าแอดแต่ไม่ถูกกับอากาศเย็นนะ พอเจออากาศเย็นทีไรแล้วก็โอ้โหเจ็บคอมาเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ นี่อีกหนึ่งชั่วโมงนิดๆยุงก็จะออกตั๋วดำแอดซีก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใบแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปช็อตเอาละกันทำไมถึงมีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ว่า ยังไงแอดก็ต้องเลือกเอาอยู่ดีจริงไหมล่ะ เพราะว่าถ้าแอดจะเอาโกด้วยมันก็ยังคงไม่พอ เพราะงั้นวันนี้แอดซีเลยตัดสินใจจะมาเติมแพ็คสเต็ป แต่ก่อนอื่นนี่ทุกคนกิวแอดซีขึ้นมา top สามแบบงงๆ โอ้โห หมามืด ขอบคุณสมาชิกทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณคนดูนะ แล้วก็คนกดไลค์ด้วยเป็นกำลังใจให้แอดซีน่ารักมาก โอ้ยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้หนาว เพราะงั้นวันนี้มาต่อกันเลย แอดจะไปเติมเปิดแพ็คสเต็ปตั๋วดำ ก็เติมมาไม่เยอะมากหรอกทุกคนนี่เลย ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด แบงค์ส้มก็ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท โอ้โห ถ้าตีเป็นตามเงินจริงๆนะ แต่ว่าแอดซีได้มาถูกกว่านั้นไง แล้วก็มีแถมแบงค์เขียวด้วย มีหลายคนนะที่ทักมาถามแอดว่าเติมช่องทางไหนก็ช่องทางนี้เลย วันนี้แอดซีขอนำเสนอเว็บขั้นเทพ เว็บเติมเกมออนไลน์ เติมง่ายๆ สะดวกสบายเพียงแค่กดเข้าสู่ระบบ ไปที่หน้าเติมเกมออนไลน์ ไปเลือกหาเกมที่เราอยากเติม บอกเลยว่าทางเว็บไซต์มีเกมให้เราเลือกสรรกันอีกมากมายจุกอกจุกใจกันไปเลย ใครเป็นแฟนเกมไหนก็ลองมาเลื่อนดูได้ และเมื่อเราเจอเกมที่เราอยากเติม เราก็ไปเช็คราคาก่อนจะเติมเครดิต นี่เลยทุกคนวันพันของเรา โอ้โห ราคาโคตรถูกโคตรดี แถมมีแพ็คสุดคุ้มที่แอดซีชอบเติมนี่เลย สามร้อยยี่สิบเอ็ด คูปอง ถูกๆคุ้มๆ ต้องมาเติมกัน ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์ ตามมาใช้บริการกันเยอะๆหลากัน ก็นั่นแหละทุกคนในที่สุดแอดซีก็มีสปอนเซอร์สักที โอ้โห แต่ว่า ได้สปอนเซอร์มาก็เอามาเติมเกมอีกตามสเต็ป แต่ว่าถ้าได้ของดีก็ดีไป อย่าได้เกลือก็พอแล้ว ขอแบบเป็นแพ็คตั๋วดำนะ ไม่ใช่แพ็คเพชร <laughs> ก็นั่นแหละ ทุกคนวันนี้ก็มาลุ้นกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าแอดได้แบบว่าตั๋วดำพอก็อาจจะได้ยุงทั้งสองตัวนะ หน้าทีมเราจะได้ full team ขึ้นกว่านี้ ดูทีมณปัจจุบันสิมี ยู อาร์ แค่สองตัวแล้วก็เจ้าฟินิกแมนอีกตัวหนึ่ง เพื่อ top เซิร์ฟเราจะต้องดุเดือดกว่านี้มา เข้าสู่โซนตั๋วดำนี่ ก่อนอื่นเราจะเริ่มลุ้นจากแพ็ครายวันนะ ก็เดี๋ยวทุกคนรอดูเลยนะ แอดซีจะตัดลงคลิป short นะ ก็ไปกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันไปคอมเมนต์ด้วยไปรอดูเลย ว่าตลอดทุกวันที่แอดซีไล่เติมมาเนี่ย มันจะคุ้มไหมกับแพ็คหกสิบเก้าบาทที่เติมทุกวัน ก็รอดู เฮ้ยพูดซะเยอะเลยวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวแอดซีจะขอ drop ในการพูดลงเล็กน้อย แล้วก็มาโฟกัสกับการลุ้นตั๋วดำของเรากัน อ่าสิบสองใบให้หน่อยนะ แอดซีจะได้ยิ้มหวานในวันนี้ เปิดหัวมาแบบขอแบบให้มันมีกำลังใจในการลุ้นต่อ เฮ้ย ก็นั่นแหละ แพ็คเพชรรายวันจริงๆ โอ้โห แอดซีบอกไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร อันนี้ยังพอเกลือได้ แต่ถ้าแพ็คต่อๆไปอะแพ็ค step ของจริงอะขออย่าเกลือได้ไหม ทุกคนก็ดูเอา ตอนนี้เพชรแอดมีอยู่เป็นหมื่นเพชรแล้วนะ โอ้โห ก็ได้จากนี่มาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแหละ เฮ้ย มาต่อแพ็คเก้าสิบเก้าบาท รางวัลสูงสุด สิบเอ็ด ใบ แพ็คนี้ก็ขอเต็ม limit เลยได้ไหม ถ้าแอดได้เต็ม limit ทุกแพ็ครับรองว่ายังไงแอดก็ได้ทั้งยุงและก็เจ้าโก ก็ มา สามใบก็ ก็ ก็ยังดีอะ แอดซีจะพยายามไม่หวังสูง แต่ว่ามันก็หวังสูงอะทุกคนสามใบนะ รางวัลสูงสุด สิบเอ็ด ไม่ได้เพชรก็ดีแล้ว ปลอบใจตัวเองไว้ทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดซีด้วย ตอนนี้เรามี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ใบ มาดูกันว่าจบวันนี้แอดซีจะได้กี่ใบ ต่อไปก็แพ็คสองร้อยสิบเก้าบาท สูงสุด ยี่สิบสอง ใบ เฮ้ย ถ้าเราได้สูงสุด top top ทุกอัน ยังไงก็ได้วะ ยู อาร์ สองตัวทั้งต้นเดือนและกลางเดือนนี้ ขอเถอะนะ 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 โอ้ย เอาแล้ว ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท ยี่สิบสอง ใบจะมีจริงไหม มาดูกัน กดไลค์กันเข้ามาด้วย กดไปยังทุกคน กดเข้ามานะ แอดก็จิ้ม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 แล้วก็ไป ซิดเลยงานนี้ ได้มาห้าใบ สูงสุดยี่สิบสองได้มาห้าโอ้โห ก็ยังคงพูดเหมือนเดิมนะว่าความหวังเริ่มไกลออกไปแล้ว มือข้างซ้ายแอดนี่ยกขึ้นมา bye bye ยุงเรียบร้อยโอ้โห ตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามใบก็ มันยังไม่พอว่ะทุกคน เพราะว่าใจแอดอยากได้เจ้าโกมากกว่าเจ้ายุงนะแต่ถ้าเราได้ นี่สามสิบสามใบแอดเปิดได้อีกแค่สองแพ็คนะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คกันก่อนนะคูปอง น่าจะเหลือพอนะอีกสองแพ็คสุดท้ายเนี่ย แพ็คเท่าไหร่เมื่อกี้แล้วก็แพ็คหกเก้าเก้าอ่ะนี่สองร้อยยี่สิบสี่แบงค์ส้มก็ เอาวะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แอดซีด้วยทุกคน โอ้ยลุ้นเว้ย <laughs> คลิปนี้อาจจะเนิบเนิบอีกตาม step นะเพราะว่านั่นแหละมาลุ้นกันตอนดึกๆแอดซีได้อัดแต่ตอนดึกๆแต่ว่าอากาศมันเย็นนะเนาะ นะพูดไปเรื่อยอีกแหละ <laughs> มาทุกคนแพ็คสามร้อยสี่สิบเก้าบาทสามสิบสามใบผมขอ max สุดสักอันได้ไหม จี เอ็ม คุณให้แต่อันดับสามมาตลอดอะไอรางวัล top สามใช่ไหมทุกคน แต่ว่าแอดซีขอแบบว่าอันดับหนึ่งบ้างอย่างน้อยๆก็มีหวังนะเนี่ยสามสิบสามใบ มา ขอขยี้ตาก่อนสักสองทีเฮ้ยวงการเกมให้เรามาแล้วไหนที่สุดเขาก็เห็นถึงความพยายามของแอดซีคนนี้โอ้ยสามสิบสามใบ ก็เริ่มจะมีหวังอีกรอบแล้วนะตอนนี้มีสองร้อยยี่สิบหกใบก็ แพ็คหน้าอีกหกสิบหกใบถ้าเราได้รับรองว่าเจ้ายุงแอดซีจะได้มันมาครอบครองแน่นอน ขอเถอะนะขอเถอะนะ นี่สามสิบสามใบเลยวะ <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้ได้แบบ max max เหมือนกันนี่ยิ่งมีโอกาสได้เลยวะทุกคน ก็ยังดีที่เราไม่ได้เพชรอุ๊ย เราจะไม่พูดถึงเพชรมันเป็นลางตบปากสองที โอเค โอ้โหเจ็บ ตอนนี้คูปองเราเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็น่าจะพออยู่นะทุกคนกับการสุ่มแพ็คสุดท้ายหกเก้าเก้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วก็ใครอยากลุ้นตามก็ที่ร้านนะ ที่เว็บดิเออนั่นแหละเว็บเขามาสปอนแอดซีนะเว็บขั้นเทพก็ฝากไปอุดหนุนเขาด้วยละกันเติมง่ายๆจริงๆทุกคนเติมโคตรไวอะแอดบอกเลย มาดูหน้าทีมกันนะตอนนี้นี่เจ้ายุงนะถ้าได้มาเราก็จะเอามาแทนเจ้าหมาไปก่อนอุ๊ย มันก็แปลกๆ แต่ไม่เป็นไรใส่มาก่อนไง เผื่อวงการเกมจะรู้ว่าเราอยากได้ยุงก็เอายุงใส่เข้ามาในทีมให้เรียบร้อย เหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบนาทีทุกคน โอ้ยไม่ใช่ดิ อีกหนึ่งชั่วโมงสิบนาที เออ ตาบือ มาหกเก้าเก้าแพ็คสุดท้ายที่แอดจะลุ้นนะเดือนนี้แล้ว เพราะพรุ่งนี้มันก็น่าจะออกไปเป็นที่เรียบร้อยก็ ตึงวะ <laughs> ค่อนข้างตึงเลย อัดคลิปไปก็หนาวไป แล้วก็ต้องมาหนาวในเกม แต่ขอเถอะนะ วงการเกมทำให้แอดซีอบอุ่นใจทีเถอะกับแพ็คสุดท้าย หกสิบหก ใบ แต่ได้มา หกสิบหก ใบนี่เรื่องเงียบรู้เรื่องเลยเจ้ายุง จะไม่ต้องเลือกมา สามสิบใบ ก็ดีมาก แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้เจ้ายุงว่ะทุกคน ซึ่งงบแอดซีก็หมดแล้ว แต่ได้มาสามสิบใบมันก็ดีใจนะ เอาจริงๆอะถ้าเรามีงบเยอะกว่านี้ไปต่อยังไงก็ได้ แต่งบแอดซีมันมาถึงทางตันแล้วไงเดือนนี้ ก็ฝากอุดหนุนทั้งลูกค้า ฝากอุดหนุนทั้งแอดซีด้วย ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ใบ ก็น่าจะต้องไปรอเจ้าโกไหม โอ้โห สองร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวขอคิดก่อน มันจะพอไหมทุกคน สองห้าหก บวกสามหก บวกสามหก นะ ตอนต้นเดือนเผื่อเอาเด็กอีกก็ อืม ไม่พอทุกคน แต่ว่าถือว่าดวงวันนี้ไม่แย่นะ ไม่ได้เพชรเลยก็โอเคแล้วอะ เออ แล้วทำไมแอสซีต้องหน่อยๆเนี่ย โอ้ย เอเนจีกลับมากลับมากลับมา โอเค โอเค ถือว่าเราอาจจะต้องปล่อยเจ้ายุงไปก็ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยๆ เราก็ได้ตัวดำมาดองไว้ก่อน สองร้อยห้าสิบหก ใบ ถ้าเจ้ายุงมันเป็นเนื้อคู่ของเรา ป่านนี้เราก็จะได้มันมาครอบครอง แต่ว่านั่นแหละ มันคงไม่ใช่ แอดก็คงจะต้องไปเอาเจ้าโกแทนละกันทุกคน ยังไงก็ ขอมาคิด ขอรับนี่ก่อน เออ นี่แบงค์ แล้วก็ตีเอาต้นตัวตุ่นก่อนนะแป๊บนึง อืม นี่ เรียบร้อย ได้เพชรมาอีก หนึ่งพันสองร้อย เพชร ก็เดี๋ยวแอดขออนุญาตไปคำนวณไปคิดก่อนแล้วกันว่าจะทันไหม อีกเพียงแค่สิบนาทีสุดท้าย ตู้เจ้ายุงก็จะออกจากเซิร์ฟเวอร์เราไปเรียบร้อย แอดก็นั่งคิดนั่งคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าตั๋วดำแอดมันไม่พอจริงๆ แอดต้องดองไว้รอเจ้าเด็กด้วยนะ เพราะเจ้าเด็กมันพลาดไม่ได้เด็ดขาด แอดก็เลยตัดสินใจว่าคงจะต้องข้ามเจ้ายุงแล้วค่อยไปเจอกันเดือนมีนาคม โอ้โห ถ้าตอนนั้นมันยังจำเป็นนะ จริงๆอ่ะหินแอดก็เหลือนะนี่มีกล่องเลือกหินด้วยแต่ว่าแอดค่อนข้างมั่นใจว่าดวงอย่างแอดมันการันตีคงจะไม่มีหวังได้ร้อยยี่สิบใบอะไรเหมือนเขาหรอก เนี่ยเจ้าหมาแอดก็จะวางไว้เป็นเจ้าโกนะแบบว่าใส่โล่อมตะไม้กางเขนพอดีเลยทุกคนก็นั่นแหละ มารอดูเลยว่าเราเอ้ย เดี๋ยวแอดพาไป test ดีกว่าอย่างงี้เออมันจะมีทีมแฝดแอดอยู่เอ้ยไม่ใช่หน้านี้นี่ ตอนนี้แอดได้ทีมแฝดแอดมาเรียบร้อยนะแต่ว่าทีมนี้จะเป็นตัวแทนของฝั่งยุงส่วนทีมแอด Yes I SEE แปดแปดแปดเป็นตัวแทนของฝั่งโกเคสึ แต่ก่อนอื่นมาทุกคนเดี๋ยวแอดพาไปลอง test กันก่อนเลยนี่ตอนแอดโพสต์ขายตัวนี้นะตัวนี้ยังโพสต์ขายอยู่ที่เพจแอดนะก็คือมีคนคิดว่าแอดซีจะบิดเรียบร้อยแล้วก็โพสต์ขาย ไอ ดี คือมันเหมือนกันสุดๆไปเลยเพียงแค่มียุงนะแล้วปาดมาก่อนได้แฟดประกายแสงสิบเอ็ดล้าน damage และถึง turn แฟดแอดปาดไปแล้วเหมือนว่า เสียงแอดไม่ค่อยมีแล้วก็ นั่นแหละทุกคนอีกสักพักก็เข้านอนแล้วและไปแล้วโซนิกปาดไปก็คือแอดไม่ได้ใส่ความไวมานะแล้วมาดูกันเจ้ายุงโอยังเจ้าแฟดไล่ปาดมาก่อนอีกหนึ่งทีโอเคทีมแอดก็ดับไปเยอะเหมือนกันแล้ว ตึบ เฮ้ยเดี๋ยว ทีมตรงข้ามแอดไม่ได้ใส่คอให้มานี่หว่าโอ้โห ขอโทษขอโทษ โอ้ยการ test การ test รอบนี้เหมือนจะมีความผิดพลาดนะก็ช่างมันไม่เป็นไรดูไปแบบคร่าวๆกันนะก็เดี๋ยวค่อยมาลอง test ตอนที่แอดได้สุ่มโกแล้วก็มา test กับทีมนี้นะว่าตัวแทนของฝั่งมีโกเกตสึกับฝั่งยุงทีมใครมันจะดุเดือดกว่ากันก็โอเคเลยเดี๋ยวรอดูแล้วกัน และมาแล้วเจนอตฉีดไปคิดว่าทีมแอดน่าจะชนะได้ไม่ยากไม่เย็นนะเพราะว่าทีมตรงข้ามไม่ได้ใส่คอมา ขอหายใจก่อน ปัดไปจิ้มไป ง่วงละเร็วๆเร็วๆรีบจบดิและไปโซนิกปิดแน่นอนชนะเรียบร้อยกดข้ามเลยละกัน เฮ้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ทีมแอดแพ้โอ้โห โคตรเจ็บเลยวะแพ้ทีมไม่มีคอเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหทุกคน ก็หรือแอดอาจจะมองโบเจ้ายุงเกินไปเฮ้ยทีมเราก็ไป full team เลยนะแต่ว่าไปแพ้ทีมไม่มีคอแย่ละแบบนี้โอ้โหคิดหนักก็ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันแต่ตอนนี้รอมาเปรียบเทียบตอนที่มีโกแล้วกันทุกคนก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันก็ ขออนุญาตไปนอนก่อนละกันแล้วเจอกัน ก็อีกเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายเจ้ายุงก็จะออกจากเซิร์ฟเราไปเป็นที่เรียบร้อย แอดซีก็จะมานั่งอำลาเจ้ายุงส่งท้าย ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาว ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยละกัน ออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อหนาๆกันด้วย ไม่งั้นจะป่วยๆปล่อยๆ โอ้ยเหมือนแอดอะแอดอะแข็งแรงนะ แต่เสียงไม่ค่อยแข็งแรง คิดว่าก่อนหน้านี้น่าจะพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าเสียงดูแหบๆแผ่วๆไปก็นั่นแหละ ตอนนี้ร่างกายต้องการพักผ่อนจัดๆ แต่มานั่งส่งท้ายเจ้ายุงด้วยกันทุกคน เราก็ทำได้แค่มองเธอเดินจากไป ได้แค่มองเธอเดินจากไป ไม่รู้อะไรใจไม่เบอร์ จำไม่ได้ละ เพลงมันร้องยังไง ไกลแล้วเจ้ายุง หมดสิทธิ์ได้มันเรียบร้อย รอดูตอน return นะ ก็ โอ้โห รอดูชะตากรรมตอนที่เจ้าเด็กมาว่าทีมมีโกกับทีมมียุงทีมไหนจะถึกกว่ากันแล้วไปเรียบร้อยก็ รอดูทุกคนฝากติดตามแอดด้วยละกัน ส่งแอดซีไป สองพัน sub นี่ไงเจ้าโกคิดสึโผล่หน้าขึ้นมาแล้วมันบอกเดี๋ยวผมแบกเอง ไว้เจอกัน
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.